สวัสดีครับ มีเรื่องหนึ่งที่ผมว่ามันฟังดูแปลกๆนะครับ คือลูกจ้างเขียนใบลาออกเองเลยนะ แต่สุดท้ายกลับไปฟ้องนายจ้าง แล้วชนะคดีเลิกจ้างไม่เป็นธรรมได้ด้วยซ้ำ เอ๊ะ มันยังไงกันแน่ครับเนี่ย ใบลาออกแบบไหนที่ศาลอาจจะบอกว่า ไม่ยอมรับ
สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะ คือสถานการณ์แบบนี้เกิดขึ้นได้จริง ๆ นะคะ ประเด็นสำคัญเลยเนี่ย มันอยู่ที่ว่าใบลาออกนั้นน่ะ มาจากความสมัครใจจริง ๆ หรือเปล่า ถ้ามันเกิดจากการถูกบังคับ ถูกข่มขู่ หรือว่าตกอยู่ในสภาวะที่แบบกดดันมากๆ จนเหมือนไม่มีทางเลือกอื่นแล้วเนี่ย การลาออกนั้นก็อาจจะไม่มีผลทางกฎหมายเลยค่ะ
อ๋อ น่าสนใจมากครับ แสดงว่าแค่มีลายเซ็นอย่างเดียวเนี่ยอาจจะไม่พอจริง ๆ สินะครับ ข้อมูลที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้ก็มาจาก เคสจริงเลยนะครับ เป็นคำพิพากษาศาลอุทธรณ์คดีชำนาญพิเศษที่ 23352566 แล้วก็มีข้อกฎหมายอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องด้วย เป้าหมายเราก็คือ อยากจะมาดูกันให้ชัด ๆ ไปเลยนะครับ ว่าไอ้เส้นแบ่งเนี่ยระหว่างลาออกเองจริง ๆ นะ กับแบบที่เหมือนโดนบีบโดนกดดันเนี่ยมันอยู่ตรงไหนกันแน่ แล้วนายจ้างเองต้องระวังอะไรบ้างครับ
ค่ะ มาดูที่ต้นตอของปัญหากันก่อนนิดนึงนะคะ คือบางทีเนี่ยพอมีประเด็นเรื่อง ประสิทธิภาพ หรือพฤติกรรมอะไรบางอย่างของลูกจ้างนายจ้างบางรายอาจจะเลือกวิธีที่ดูเหมือนจะง่ายๆหน่อย ก็คือเสนอให้ลูกจ้างเขียนใบลาออกไปเลยดีกว่า เพื่ออาจจะเลี่ยงขั้นตอนสอบสวนทางวินัย หรือไม่ต้องจ่ายค่าชดเชย ตามกฎหมายอะไรแบบนี้นะคะ
อืม ก็เข้าใจได้นะครับว่าอยากให้เรื่องมันจบเร็วๆ แต่ฟังดูแล้วเหมือนเป็นกับดักทางกฎหมายง่าย ๆ เลยนะครับเนี่ย ถ้าทำไม่ถูกวิธี เพราะถ้าการให้เขียนใบลาออกนั้น มันมีลักษณะเหมือนบีบบังคับ ถึงแม้ลูกจ้างจะเซ็นไปแล้วก็ตามเนี่ย สุดท้ายมันอาจจะกลายเป็นว่าเป็นการเลิกจ้างที่ไม่เป็นธรรมไปเลยเหรอครับ
ถูกต้องเลยค่ะ ความเสี่ยงสูงมาก ๆ เลยนะคะ ตัวอย่างชัด ๆ ก็จากคำพิพากษา 23352566 ที่เราอ้างถึงเมื่อกี้นี้แหละค่ะ ในคดีนั้นเนี่ย นายจ้างเขาอ้างว่ามีข้อมูลภายในรั่วไหล แล้วก็เรียกประชุมเลยนะคะ แล้วก็กดดันให้ลูกจ้างเนี่ยเขียนใบลาออกทันทีตรงนั้นเลย โดยที่ไม่ได้มีการแจ้งข้อกล่าวหาเป็นลายลักษณ์อักษร หรือว่ามีกระบวนการสอบสวนอะไรที่เป็นทางการก่อนเลยค่ะ
โห ฟังดูเป็นการกดดันที่ชัดเจนมากเลยนะครับ แล้วศาลท่านพิจารณาจากอะไรบ้างครับ ถึงมองว่าการเซ็นชื่อในใบลาออกวันนั้นน่ะ มันไม่ใช่ความสมัครใจจริง
ค่ะ คือลูกจ้างเขาก็ให้การนะคะว่าเขาถูกขู่ บอกว่าถ้าไม่ยอมเซ็นลาออกเนี่ยก็จะไม่รับเงินเดือนงวดสุดท้าย แล้วก็ค่าชดเชยอะไรก็ไม่ได้เลยศาลท่านก็จะพิจารณาพฤติการแวดล้อมทั้งหมดเลยค่ะ ไม่ใช่แค่ดูที่ตัวใบลาออกที่มีลายเซ็นอย่างเดียวนะคะ เพราะศาลเห็นว่าการแสดงเจตนาลาออกของลูกจ้างเนี่ยมันเกิดขึ้นภายใต้การข่มขู่จริงๆศาลก็เลยตัดสินว่านิติกรรมหรือการแสดงเจตนาอันนั้นน่ะมันเป็นโมฆะไปเลยค่ะ คือไม่มีผลบังคับใช้มาตั้งแต่ต้นเลย
อ๋อ โมฆะไปเลย พอใบลาออกเป็นโมฆะก็เท่ากับว่า ไม่มีการลาออกเกิดขึ้น สถานะมันก็เลยกลายเป็นถูกเลิกจ้างทันที แล้วก็ยังเป็นการเลิกจ้างที่ไม่เป็นธรรมด้วย เพราะว่าไม่ได้ทำตามขั้นตอน ไม่ได้มีเหตุผลที่ถูกต้องตามกฎหมาย สุดท้ายนายจ้างก็เลยต้องรับผิดชอบ จ่ายทั้งค่าชดเชย แล้วก็อาจจะมีค่าเสียหายอื่น ๆ อีกสินะครับ
ใช่เลยค่ะ ตรงนี้ก็มีกฎหมายรองรับอยู่นะคะ คือประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 164 ที่พูดถึงเรื่องการแสดงเจตนาเพราะถูกข่มขู่ คือแม้ว่าตามตัวบทจริง ๆ อาจจะระบุว่าเป็นโมฆียะนะคะ คืออาจจะบอกล้างได้ แต่ว่าในทางปฏิบัติ โดยเฉพาะสำหรับคดีแรงงาน แล้วก็ตามที่แหล่งข้อมูลเราสรุปผลมาศาลมักจะตีความให้การแสดงเจตนาที่อยู่ภายใต้การข่มขู่นั้นน่ะ ไม่มีผลบังคับ หรือก็คือถือเป็นโมฆะไปเลย เพื่อเป็นการคุ้มครองฝ่ายลูกจ้างที่อาจจะอยู่ในสถานะที่อ่อนแอกว่านะคะ
ครับ แล้วก็ยังมีพรบคุ้มครองแรงงานมาตรา 118 อีกด้วยใช่ไหมครับ ที่ว่าด้วยสิทธิ์ที่จะได้รับค่าชดเชย ถ้าถูกเลิกจ้างโดยที่ลูกจ้างไม่ได้ทำความผิดร้ายแรง
ใช่ค่ะ ประเด็นที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ คือศาลจะมองลึกลงไปถึงเจตนาที่แท้จริงณตอนนั้นเลยค่ะ ลายเซ็นเนี่ยเป็นแค่ส่วนประกอบหนึ่งเท่านั้นเอง แต่ถ้าพิสูจน์ได้ว่าใจจริงๆอ่ะไม่ได้อยากจะลาออกเลย แต่ที่ทำไปเพราะว่ากลัว หรือเพราะว่าถูกกดดันอย่างหนักจนแบบไม่มีทางเลือกอื่นแล้วจริง ๆ การแสดงเจตนานั้นก็ถือว่าไม่สมบูรณ์ค่ะ ศาลจะดูบริบททั้งหมดเลย เช่น มีการข่มขู่จริงหรือเปล่า มีการให้เวลาตัดสินใจเพียงพอไหม มีกระบวนการสอบสวนที่เป็นธรรมก่อนหน้านั้นหรือยังอะไรแบบนี้ค่ะ
อ๋อ แสดงว่าศาลพยายามมองทะลุเอกสารไปให้ถึงความตั้งใจจริง ๆ ของคนที่เซ็นเลยนะครับเนี่ย งั้นในมุมของนายจ้างล่ะครับ ถ้าเกิดเจอสถานการณ์ที่ลูกจ้างมีปัญหาจริง ๆ แล้วมันจำเป็นต้องให้พ้นสภาพการจ้างไปเนี่ย ควรจะต้องทำยังไงให้มันถูกต้องให้ปลอดภัย ไม่ต้องเสี่ยงโดนฟ้องกลับแบบเนี้ยครับ
ค่ะคำแนะนำที่ชัดเจนจากแหล่งข้อมูลเราเลยนะคะ ก็คือต้องกลับไปสู่กระบวนการพื้นฐานทางวินัยเลยค่ะ 1 คือต้องแจ้งข้อกล่าวหาให้ชัดเจนเป็นลายลักษณ์อักษรนะคะ 2 คือต้องเปิดโอกาสให้ลูกจ้างได้ชี้แจงแก้ข้อกล่าวหาด้วย และ 3 คือต้องมีหลักฐานความผิดที่ชัดเจนและเพียงพอจริง ๆ ค่ะ เช่น อาจจะเป็นความผิดร้ายแรงตามข้อบังคับ หรือว่าเป็นการทำผิดซ้ำคำเตือนที่เคยให้ไว้เป็นหนังสือแล้วอะไรทำนองนี้ค่ะ
ครับ หัวใจสำคัญที่สุดเลยก็คือ ห้ามใช้วิธีบีบบังคับเด็ดขาดเลยใช่ไหมครับ เพราะมันเสี่ยงมาก ๆ ที่จะถูกตีความว่าไม่สมัครใจ การมีสัญญาจ้างที่รัดกุม แล้วก็การให้ความรู้กับฝ่ายบุคคลหรือ HR อย่างสม่ำเสมอ เกี่ยวกับข้อกฎหมายขั้นตอนปฏิบัติที่ถูกต้องเนี่ย ก็คงเป็นเรื่องที่สำคัญมาก ๆ เลยนะครับ เพื่อป้องกันปัญหาเหล่านี้
หลังมันคือการบีบบังคับ กดดันเนี่ยศาลท่านสามารถมองทะลุแล้วก็ให้ความเป็นธรรมกับลูกจ้างได้ค่ะ เพราะฉะนั้นการเคารพสิทธิแล้วก็ปฏิบัติตามขั้นตอนกฎหมายอย่างเคร่งครัดเนี่ยจึงเป็นทางออกที่ดีที่สุดสำหรับทุกฝ่ายในระยะยาวเลยค่ะ
ครับ เป็นประเด็นที่ต้องใส่ใจจริงๆครับ ขอบคุณสำหรับข้อมูลเชิงลึกวันนี้มากเลยนะครับ สุดท้ายนี้ผมอยากจะชวนให้ลองคิดกันต่อสักนิดหนึ่งนะครับว่า นอกเหนือจากผลกระทบทางกฎหมายแล้วเนี่ย การที่องค์กรเลือกใช้เหมือนทางลัด ด้วยการกดดันให้พนักงานลาออก แทนที่จะเผชิญหน้ากับปัญหา แล้วก็จัดการตามกระบวนการที่มันโปร่งใสถูกต้อง มันอาจจะกำลังบอกอะไรเราเกี่ยวกับวัฒนธรรมองค์กร หรือว่าความไว้วางใจที่มีต่อกันในที่ทำงานนั้นๆ หรือเปล่า สำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติด